ดอกบัว พยัญชนะประสม คือพยัญชนะสองตัว ที่ผสมด้วยสระเดียวกัน แบ่งตามการออกเสียงดังนี้ อักษรควบแท้ เป็นพยัญชนะควบกล้ำ หรือพยัญชนะผสมที่ออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกันจนสนิทกันเป็นเสียงเดียวกัน จะควบกับตัว รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่น ควาย กลาบ ขวาน อักษรควบไม่แท้ เป็นพยัญชนะที่ควบกล้ำกับตัวรอเรือ แต่ออกเสียงเหมือนพยัญชนะเดียวกันเฉพาะตัวหน้า ไม่ออกเสียงรอเรือ หรือบางตัวออกเสียงเป็นพยัญชนะอื่น เช่น ทราย จริง สะ อักษรนำ เป็นพยัญชนะสองตัวที่รวมอยู่ในสระเดียวกัน บางคำออกเสียงร่วมกัน เช่น หมู หมอ ยา อยู่ อย่าง อยาก บางคำออกเสียงเหมือนสองพยางค์ เช่น กนก ขนม ขยาย ตัวสะกดมีทั้งหมดเก้าพวกได้แก่ แม่กุก มีตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆังเป็นตัวสะกด แม่กง มีตัวงองูเป็นตัวสะกด ขีด ขีด อันนี้คือสะพาน กำลังสร้างสะพานอยู่ ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ต้องตอกสะพานข้ามสระ แม่กุด แม่กุด มีตัว ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ตอชฎา ตอประตัก ฒอผู้เฒ่าเป็นตัวสะกด แม่กน มีตัวนอหนู ลอลิง ยอผู้หญิงเป็นตัวสะกด แม่กุบ มีตัวบอใบไม้ พอพาน ภอสำเภาเป็นตัวสะกด แม่กุม มีตัวมอม้า เป็นตัวสะกด แม่เกย มีตัวยอยักษ์ เป็นตัวสะกด อะไรนี่ อ่านยากไหมคำนี้ แม่กู แม่กู มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด แม่กอกา คือคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่น ไก่ เท่า หมา